AutoLike Event
Mazda กับกีฬามอเตอร์สปอร์ตถือว่ามีประวัติศาสตร์ร่วมกันมายาวนาน โดยเฉพาะการแข่งขันทางเรียบ นับตั้งแต่การคว้าชัยชนะในรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการมอเตอร์สปอร์ต จากการลงแข่งขันณประเทศฝรั่งเศสในรายการเลอมังส์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Endurance Race เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ขณะที่ในประเทศไทยนั้น ล่าสุด Mazda ก็ทุ่มเต็มตัว ด้วยการส่ง Mazda สอง Sport ลงสู้ศึกในสนามบางแสน Thailand Speed Festival ณ เมืองบางแสน ในรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทย รายการ Thailand Super Series เมื่อปลายปีที่ผ่านมา สำหรับการแข่งขันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมานั้น Mazda พัฒนาทีมขึ้นมาภายใต้ชื่อทีมว่า Innovation Motorsport Team โดยเป็นความร่วมมืออย่างดียิ่งระหว่าง Mazda Sales ประเทศไทย ทั้งยังได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มกำลังจากบริษัทแม่ Mazda Motor Corporation ประเทศญี่ปุ่น รวมถึงทีมงานที่ดูแลกิจกรรมพิเศษที่กำกับดูแลงานด้านมอเตอร์สปอร์ตทีมของ Mazda ทั่วโลก โดยมีดารานักขับผู้คร่ำหวอดในสนามแข่งอย่างพีททองเจือ กับ Mazda สอง Sport Hatchback ห้า ประตู ในรถหมายเลข สิบเจ็ด และไมเคิลฟรีแมน นักแข่งฝีมือระดับเทพ กับรถ Mazda สอง ซีดาน ในรถหมายเลข ห้าสิบห้า ที่ร่วมกันลงแข่งในครั้งนี้ เพื่อเป็นการตอกย้ำถึงสมรรถนะของ Mazda สอง ตลอดจนการสร้างความรับรู้ถึงแบรนด์รถยนต์ที่สามารถถ่ายทอดความเป็นรถยนต์สายพันธุ์สปอร์ตออกมาได้อย่างโดดเด่นที่สุด และสามารถสื่อสารโดยตรงกับกลุ่มเป้าหมายได้ชัดเจน ถือเป็นความสำเร็จของค่าย Mazda กับวงการมอเตอร์สปอร์ตอย่างเต็มตัว เตรียมพบกับผลงานมอเตอร์สปอร์ตของค่าย Mazda อย่างเต็มรูปแบบในนามของ Innovation Motorsport Team สำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะครับ